มองอะไรเหรอ
กางเกงมันเปื้อนหรือกางเกงมันขาด ทำไมมันเป็นสีดำตรงนี้อ่ะ
มันเปื้อน
อ๋อ
เปื้อน น้องขอเวลาแป๊บ โอ้ย ใจมองอะไร ใจมอง กูไม่น่าเชื่อวันนี้มันจะย้วยแล้วอะ
มึงเปลี่ยนเถอะเว้ย
เปลี่ยน
ใส่จนตูดปอดหมดละ
พอกูเปลี่ยนแฟนคลับเขาก็ไปท้วงกันบอกกูไม่เหมือนเดิม กูว่าต้องใส่ให้เขาเนี่ยใส่จนเสียเสียดหมดแล้วเนี่ย
สีเต้
แม่นาง
นางแม่กู
แม่ชื่อนางเหรอ
เออ
หนู
หนูเด็กก็ตบหน้า
บี
บีแม่มึงนี่
มึงไอ้ตับหลุด
ข้าขาวคุณพี่
อ้าว มึงชอบซะอีก ร้องเพลงคู่กับพี่สักหนึ่งผลงานเพลง
ก็ได้อีกอะร้องกี่เพลงก็ได้ทุกวันทุกเพลง
ตอบคำถามพี่ได้ไหม
ขอแม่
ไอเนี่ยเมื่อไหร่จะหยุดบินเนี่ย กูเห็นมาตั้งแต่2 ทุ่มแล้วเนี่ย
นั่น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 ใส่ตุ่นนั่น
ต่อยมัน
มาสิ ว้ายเบล
โอ้ ตั้งแต่หน้าผากลงมาข้างล่างนะดำดง แต่ตั้งแต่ช่วงหัวข้างบนเนี่ยกูแน่ ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เหมือน
จะให้ทั้งทีก็ไม่สมประกอบด้วย อะไรนะ คุยกูปะเนี่ย คุยใคร
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะบ๊ายบายนะอนาคตของชาติ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
มึงรู้ตัวเพราะว่ามึงทำให้คนไทยทั้งประเทศบ้าไปหมดเลยนุ่น โอ้โหคุณสลามด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตหันข้างนะฮะ หันหน้าผมเกรงว่าจะไม่สุภาพ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้าว ตายหมดเลย
มึงเบียดกูอ่ะ มึงไปนั่งที่อื่นดิ
มึงนี่แม่งไม่เคยทำอะไรยิ้มเต็มหน้าเลย
หลบ หลบ ไปหลบ มันโดนก็โดน
ไม่ใช่ข้าวหลามหัวหนูว่าแตกไหม
ครับขอบคุณครับขอบคุณ ความเมตตาขอบคุณครับ เครื่องอะไรกูเนี่ยขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับเราจะอยู่ได้ก็เพราะว่า
สุดยอดมาก สุดยอดมากสุดยอด
ท่านมาให้อาหารสัตว์กัน ขอบคุณนะครับเดี๋ยวพี่เต๋าออกมานะครับขอบคุณครับขอบคุณครับนู่นเขาเรียกเนี่ยนู่น ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปฟังหน้าด้วยขอบคุณครับไป น้องเขาเรียกมึงเขารอมึงนู่น
ไหน
นี่ไง ถามจริงๆครับลิเกดีๆไม่ชอบกันเหรอครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ขอบคุณครับ <laughs> วันนี้กูจะไม่ขับรถกลับกูจะบิน
ทำไมอ่ะ
ไม่เห็นไงนะแบงค์ปีก